มันสิเต็มโควต้าก่อนได้เที่ยวมาเด้
เนี่ยครับ
ได้
อาชีพใหม่
เสียเขาแล้ว บอกเขาแล้วก็แล้วตัว
เบิ่งครับ เบิ่งจากทางรถ
สวยไปแล้วมันกระเดือนไปโฮมน่ะมันหลุดลงเลย
แม่น
แต่เช้ามันยังได้ราคาอยู่
อาชีพเก็บขี้เดือนขายแล้วครับนี่ ครับ
แม่น
ลูกเก็บแต่ตี 3 เลยครับนี่
ตี 2 ตี 3 เนาะ ไปมัน
โอ้ แต่สวรรค์เขาจะได้ครับ
กันไปที่แรกฮะ
ตอนนี้คือกิโลละ 25 บาท เอาตามโควต้าครับ เต็มโควต้าแล้วก็คือจบ
เอา 20 โล
เฮ้ย พอ
เฮ้ย เอาถุงมาเลย
ใช่ พอมันจังนะ
เป็นอาชีพใหม่ของชุมชนของเฮา